สวัสดีค่ะ มินวรวรันพุทธกลางค่ะ มินสำเร็จการศึกษาจากมหาวิทยาลัยศรีปทุม เอกภาษาอังกฤษสื่อสารธุรกิจ เกียรตินิยมอันดับหนึ่งค่ะ ปัจจุบันนี้อายุ 25 ปี ประกอบอาชีพเป็นพนักงานขายแห่งหนึ่งที่จังหวัดเชียงใหม่ค่ะ แรงบันดาลใจในการมาประกวด Miss Universe Thailand ของมิน เริ่มมาจากการที่มินชอบความสวย ความงาม และชอบดูการประกวดนางงาม และยิ่งมินดูก็ยิ่งทำให้มินรู้ว่ามากกว่าการมองหาผู้หญิงที่มีรูปร่างที่สวยงาม คือการมองหาผู้หญิงที่มีศักยภาพ มีพลัง สามารถส่งต่อพลังนั้นให้กับใครหลายๆคนได้ มินอยากเป็นผู้หญิงคนนั้นค่ะ มินจึงเลือกมาประกวด Miss Universe Thailand Power of Passion สำหรับมิน คือการที่มินมีเป้าหมายในชีวิตที่ชัดเจน ว่ามินอยากเป็นอะไร อยากทำอะไร และตอนเนี้ยใจมินบอกมินชัดเจนมากว่ามินอยากเป็น Miss Universe Thailand และมินอยากเป็นตัวแทนของประเทศไทยไปประกวด Miss Universe และถึงแม้ว่านี่จะเป็นครั้งแรกของมินก็ตามในการประกวดนางงาม แต่มินเชื่อค่ะ มินเชื่อมั่นในพลังของมิน เชื่อมั่นในศักยภาพของมิน มินจะทุ่มเทพลังกายพลังใจของมิน เพื่อทำให้มินประสบความสำเร็จ และมินก็อยากจะส่งต่อพลังนี้ให้กับใครหลายๆคน ว่าอย่าหวาดกลัวความฝัน จงกล้าที่จะลงมือทำ ไม่มีอะไรในโลกนี้ที่เราทำไม่ได้ ถ้าตัวเราตั้งใจจริง ขอบคุณค่ะ